เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับเป็นสรุปล่างสัญจรนะครับของรัชนกให้รูด3นะครับ0กับ3มาก็0330นะครับสำหรับ1มีนา67ครับ ใบต่อไปนะครับเป็น เลขประมูลนะครับให้46 79 05 41นะครับสำหรับ1มีนาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นศรีสะเกษกันเองนะครับรอบนี้ศรีสะเกษกันเองให้0กับ1มานะครับ รอบที่แล้วให้3กับ6ก็เข้า3มานะครับ ต่อไปนะครับเป็นบ้านไผ่เมืองพลครับบ้านไผ่เมืองพลรอบนี้ให้31 32 35 36 41 42 45และ46นะครับสำหรับ1มีนา2567ครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นม้าเร็วนะครับเป็นชุด3ตัวนะครับจะมี815 15มานะครับส่วน อีกใบหนึ่งนั้นก็ ปล่อยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบต่อไปเป็นผอ.สั่งล็อกสายในนะครับรอบนี้ นะครับเหนือให้999มานะครับก็จะมี669 966 699 996 69 66 99มานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ